สวัสดีครับอาร์มแปดหลักใช่ไหมครับผม ดูช่างเชื่อมนะครับเจ็ด เจ็ดปลาไหลครับ
ไม่ไม่มันต้องอีกรอบหนึ่งวัน
ต้องนี่ครับรถบรรทุกหนักครับเราต้องดามครับ ต้องดามเหล็กนะครับหนาจังมินเนี่ย
นี่เก้ามิลครับ
เก้ามิล อันนี้แบก แบกทุเรียนร้อยตันก็ได้ครับ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
สอนเทียงมา
นี่ละเก็ตปลา
เห็นไหม
ช่างบอกรอบนี้เอาจริงครับ
ดวดจังมินปะ งี้ก็หนีมันสิมีมันปะ
นี่ล้อมเร็วๆล้อม
สามมิลพอดี ใส่พอดีป่ะสามมิล ช่างดมโบดีไฟครับผม เมื่อใดเขาอู้ยักเทียรถอยู่เนี่ย มีคนนอน อู้
รอบนี้เจ็ดปลานะครับ
เก็บไว้เดี๋ยวกินปีหน้าก็ได้ดอก
ตรวจครับ
สปอนเซอร์เข้าไหนครับสปอนเซอร์ โอ้ ธรรมดาตัวนี้ไหม
โอ้น็อตอันนี้ก็รุดตัวนี้
เส
น็อตคันนั้น
โอ้มันเป็นปกติอันรวมของกูก็รวม
เนี่ยตัดเดียวตัวนี้
อืมของกูก็รวมเชื่อมแม่มติดกันโดยเพียง
ไม่วันเลยตัวนี้มันวายยังอยู่นั่งหยิบเปี้ยเลย
เฮ้ย หาว่า โอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว
น้ำมาเลยน้ำไม่ผัก เดี๋ยวจะฝากความออกเนี่ย
เชื่อมคางด้วยเลย
เจ็ดเลย
มาเก็บไว้ก่อนมา
ว่ามันเทียนนี่มันหยิบหอนมาใส่กับว่า
โอ้
หยิบเปี้ยไหม กว่าว่าไม่เครื่องไหนวะอยู่เลย โอ้ยพา
ผักอันนี้คิม
แรก แรกแรกเนี่ย โอ้นี่ขออะไรมาทางหมุนไหม
รถบรรทุก มงคลชัยไม้แบบละเอียดครับผม นะไปลั่นไปลั่น ทำไมแบบครับ ร้านไม้แบบ นะครับต้อง เสริมจังหน่อย ได้แล้วนี่นี่ เออเออเออ
นี่บอกขีนี่บอกเขาจ้าเจ้า เออ
เออให้ลองเบิ่งเดี๋ยว
นั่งอยู่เดียว
อืม เคาะลงไปนะ สุดหรอบ่ซ้ำนะ
เอา แม่งห้างว่ะต้องดันสูงว่ะนี่เลย
เคาะลงสุดหรอบ่
บอกว่าต้องดัน นั่งเข้าไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดเดียว
เห็นแล้วเดี๋ยวได้ โอ้มันรุดซ้ำ
เนี่ย
ยังห้องกันนั่น
โอ้
จำเลย จำเอาดีกว่า
จับมันงำได้บ่ล่ะ ห่างไรบ่ อันนี้เห็นเป็นยังไง
จำไหมเนี่ย
มองมองขันน็อตดิ นะ อยู่ในนั้นเขามีขายเด้ ที่ว่าเป็นแม่เหล็กไหม เขาว่างปุ๊บดูดได้ไหม โอ้ไม่ธรรมดาครับสั่ง คุณน่ะไฟลุกกระพัก เออ สร้างเตาสร้างเตา เออสร้างเตา เข้มมาท่าเข้มมาท่าหมวกมาใส่ อาทิตย์เดียวหนาดำปื้อๆ
บ่ได้ว่ะบอก ตรงนี้ว่าลงเลย
ห่างบ่
ห้างหด
เออแต้มมาเลย
นะ
แต้มขึ้นเลย
แต้มขึ้นขอกหน้าเนาะ
เออ
ไม่ต้องการไม่ต้องเดิน
เนี่ย
แต้ม โอ้เตาเดี๋ยวคนลงมาปองกูน่ะ นี่มาเสียบนี่เลยเสียบได้ไหม โอ้เปิดเปิด โอ้ยเขาอู้
อืมนี่จะคนนอน
โอ้
อืม
โอ้มันเข้าไปแบบนี้พอ นี่เจอ
มันสิไอ้กระโดดโหน มัดบ่บัดนี้ อย่าได้เสียขาด
สปอนเซอร์
อืม
แล้วเราได้ตอนกินเบียร์
สปอนเซอร์ต้องเขาแล้ว
ร่มเดียว
ลวดมันนี่มันดีบ่
ดีนิ่มด้วย
เห็นบ่ดีก็หมูกองแดงบ่
เออย่ำเชื่อมมันนิ่มเหมือนกันเลย แต่ไก่เคี่ยงกันน่ะนะกับกองแดง
เห็นบ่ ราคาดิ
ทำกันเลย
อืม มันบ่ถนัดเด้
เดี๋ยวเรื่อง เรื่องของง่าย ลวดลวดลวดอ่ะ
เดี๋ยว
พยายามแต่อันนี้แหละหยิบรถเหยียบอ่ะอันเทียบแบบ
เจ้หมูเสียดหน่อยๆไหว
เออปั๊บไม่ไปเลย
เขาดีเป็นยังเหรอ
เออเริ่มเริ่มเริ่มเต็มแล้วน้ำ
อืม
น้ำเชื่อมเริ่มมากแล้ว น้ำตาก็เริ่มไหล
อืม
ว้าวนี่หรอได้เพียงล่ะมันอยู่หรอ
เออเออ เออ
โอ้ยคนสีอย่างน้อยอยู่หรอก
อย่างนี้แหละเป็นห้อยเบิดโอ้เป็นห้อยเบิดไปแห้งเหรอ มึงอยากได้สีเด้
ตีเก้าเนี่ย
สีเก่าสีเก่ามันเป็นสีอย่างบ่ผมในในเหลี่ยมนะ
นี่ละ
สีฟ้า
ว่าเลย
เอาฟ้าเอาฟ้าเข้มฟ้าน้ำทะเลมาพ่นเลย
ต้องเสียเหลี่ยมยากดิ
อืมอืม
ห้าว่า เปิดเพลงดันนี้เข้ากัน
ทำนี่ทำนี่บ่ได้คัดหยังหลายเด้ห้อยบ่มีนี่ คัดออกโป้น้อยๆนี่พ่นดึกมันโลดเลย นี่ไม่เชื่อมนี่นะ
เกี่ยมกลางวะโอ้เนี่ย
นี่ เออ
หาแผ่นมาปูเลย
นั่นเด้แผ่นเด็ก
นะ
กูว่า
ร้อยเลยวะ
ตีลงเลยตัว
โอ้นี่ก็
ฮะ
ตีลงเลย
โอ้ยแต่ยังได้เชื่อมไม่แห้งหรอกถ้าแค่เหยียบลงน้องหันแม่นี่มันลอยปวดเนาะเรื่องกูถอยเหยียบลงอีกกูเรื่องกูถอยจะปวดถ้าคุณติดอยู่ถ้าพี่บ่ติดเลยนี่
อืม
โอ้ อ่ะ อ่อนอ่อน
หามหัด
เหยียบลงก่อนนี่
เหยียบลง เหยียบแล้วแต้มไป
เหยียบลงวะแจ้งกัน
ลงลง
ที่มึงเหยียบไง
ข้างเหรอวะ
โอ้กินได้ก็ละ
หมอบเอา
เอาอย่างนั้นนะว่าตับ
อ่า กลางมัน
ที่สำกลางกลาง
กูยังนักกูมูกับคุณมาตัว
นักเท่าไหร่
หาที่เก่า
จะใช้ได้นะห้าสิบกว่า
อันนี้ตำบ่วะสัญญาณปิดของนี่ตำนี่มาเกี่ยวกันตำบ่
เฮ้ยบ่ต่ำ
ฮะ
บ่บ่
ใช่ป่ะ
บ่ต่ำบ่เกี่ยวกันดอก
เหยียบไปอีก เออ
อืมเตรียมนิ้วโป้ใส่มันเลย
ไป
เดี๋ยวไปอีกวะ
เดี๋ยว พอพอนี่ละ
นี่ก็อยู่เลย
ยังกับไม่มัน
ว่าแต่มันบ่หลุดดอกซ้ำนี่ ใส่ฮอดบักคิมพุ่นละได้เมียแปดคนพุ่นน่ะ
ได้ไม่ดี
อืม
อันนั้นมา อันนั้นมา เป็นตะหอนเลย
ไหวลองมึงเด้อ
ทำเจ็ดน้ำใกล้กันนี่
อืมยังกระดาษกระเบียงมา
นี่
อันนั้นบ่ได้เชื่อมมึงเอาไปเลยเพียง
เดี๋ยวเดี๋ยวผลกันเท่านี้
ก็เชื่อมกับว่าดิเชื่อมได้ปะกับว่า
เชื่อมยังกับว่า
เชื่อมเช็คไหม
เด้ ว้ายซ้ำนี่ก็อยู่แล้วเนี่ย
โอ้มัดเข้าไปเลย
เฮ้อ
นี่แหละ เอาไปได้อีกโอเค
บ่ได้สิมาเดียวเบิ่ง
ยังไงนี่ไง
โอ้เบิ่งทางในว่ามันเหล็กหนาส่ำใดเห็นโอ้ยข้างนอกปาดเฮ้ยว่าคือมัดได้ว่าบ่บ่บ่ฉีกติเฮ้ยว่า มึงเจ้าเฮ็ดสูตรใดเฮ้ยว่าอีก
ดูฝาถ่ายขึ้นแม่งมันเหลือมันคือเกียร์อะไรข้างแค่เขาอยู่ว่าอ่ะ
เออ เออ อืมเจ้าเฮ็ดสูตรใดเขาสิว่า
มกมกเม็ดเอา